สวัสดีครับจอมใจนักสู้ยิมครับ
วันนี้เจอกับใครสิงห์วัฒน์
สิงห์สวัสดิ์ครับ
โอ้โหเรานี่เตะขาต่อยหมัด วันนี้พิกัดเท่าไหร่
128ครับ
มาเป็นไงบ้างเมื่อเช้า
เกิน 1.2 ครับ
ผ่านฉลุยไปซ้อมอยู่ไหนอะ
ซ้อมอยู่สมุทรสาครครับ
กี่วันนะซ้อมมา
ซ้อม2-3 เดือนได้ครับ
เราเป็นมวย
เอ้ย2-3 อาทิตย์
เราสูงเท่าไหร่ความสูง
257ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ไป 6.3 ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้24ครับ
ชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ตอนนี้ ร้อยกว่า
รวมๆ กับหลายร้อยแล้ว
ร้อยกว่านะ
ตั้งแต่เด็กแล้วแต่เด็ก
สามไฟต์หลังของเราเป็นไงบ้างชนะกี่ครั้ง
แพ้2ชนะ1ครับ
ล่าสุดชกกับใครไว้จำได้ไหม
ไปกับ
จำไม่ได้ นานยัง
พันมงคลครับ
นานยัง
9 กุมภาพันธ์
9 กุมภานะอ่ะเป็นคนจากจังหวัด
มุกดาหารครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้
ช่วยเชียร์จอมใจด้วยนะครับจะทำเต็มที่ครับ
โอเคขอโชคดีครับ
ครับ
แนะนำตัวกันหน่อย
สิงห์ธนวัฒน์นกยีลาดกระบังครับ
อ่ะวันนี้เจอกับจอมใจนะเคยปะทะกันบ้างยัง
ครับผม ไม่เคยครับ
มันนี้ร้อยแต่128 วันเช้ามาสอบได้แล้ว
ครับผม 107.3ครับ
จริงๆจะชก127ใช่ไหม
ต่อย120จริงๆต่อย125ครับ
อ๋อแต่ว่าน้ำหนักทางโน้นน่าจะไม่ได้
ครับ
ก็เลยปล่อยมาเป็น128 ปอนด์ไปซ้อมอยู่ไหน
ครับผม อ๋อมีนกยีลาดกระบังครับ
กี่วันได้ร้อมมา
1 เดือนครับ
เราก็ฝีมือนะจอมใจนี่เห็นคลิปก็ไม่ค่อยเป็นสไตล์ไง
ครับผม ก็ไฟเตอร์ครับ
ไฟเตอร์นะเราสูงเท่าไหร่ความสูง
170ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
61ครับ
ปีนี้อายุ
26ครับ
ชกมากี่ร้อยได้แล้วมวย
ร้อย
200น่าจะมีอ่ะ200 นี่มีแน่นอนสามไฟต์หลังเนี่ยเราแจ้งเกิดยัง
ประมาณนั้น ครับผม อย่างนะครับชนะสองคมแพ้ เพชรลำพูนแล้วก็แพ้ ที่วันครับ
ที่วันนะกี่เดือนแล้วที่วันเนี่ยสักเดือนที่แล้ว
ครับผม เดือนที่แล้วครับ
เดือนที่แล้วนะ
ครับผม
วันนี้กลับมาชก5 ยกกันนะ
ครับผม
โอเคเอาฝากแฟนคลับเชื่อนะวันนี้
ก็ฝากแฟนคลับ แล้วก็พี่น้องชาวจังหวัดอุบล แล้วก็พี่น้องลาดกระบังนะครับ วันนี้ผมนำชัยชนะกลับค่ายได้ครับ
โอเคขอโชคดีน้องชายครับผม
ครับผม